สอบใบขับขี่ Channel ติดตามข่าวสารคลิปดีๆจากเรา อย่าลืมกด Subscribe บน YouTube และเพจ Facebook ใบขับขี่ Channel ด้วยนะครับ หมวดที่ เก้า การบำรุงรักษารถ มาพบกับคำถามแรกกันเลยนะครับ หากท่านเติมน้ำมันผิดประเภทควรปฏิบัติอย่างไรครับ กอไก่ เติมชนิดที่ถูกเข้าไปเพื่อทำให้เจือจาง ขอไข่ ขับไปให้หมดถังแล้วเติมชนิดที่ถูกเข้าไป คอควาย ทำการเปลี่ยนถ่ายออกทันที งองู ขับไปถ้ามีผลต่อเครื่องยนต์ค่อยถ่ายออกครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนถ่ายออกทันที หากท่านตรวจพบว่าท่อน้ำมันเริ่มมีรอยน้ำมันซึมออกมา ท่านควรทำยังไงครับ กอไก่ สลับท่อไปไว้ในท่อแรงดันต่ำ ขอไข่ ใช้เทปรัดให้แน่นขึ้น คอควาย ใช้ไปได้จนกว่าจะมีรอยหยดของน้ำมัน งองู ทำการเปลี่ยนท่อใหม่ครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับ ทำการเปลี่ยนท่อใหม่นั่นเอง หากรถของท่านเกิดท่อน้ำมันรั่ว ท่านควรทำอย่างไรครับ กอไก่ ดับเครื่องยนต์และไม่ควรขับต่อไปเนื่องจากอาจเกิดไฟไหม้ได้ ขอไข่ ขับไปหาศูนย์บริการเพื่อทำการซ่อม คอควาย ใช้เทปรัดและขับไปหาช่าง งองู นำขวดมารองน้ำมันที่รั่วและขับต่อไป และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ ดับเครื่องยนต์และไม่ควรขับรถต่อไปเนื่องจากอาจเกิดไฟไหม้ได้ ข้อต่อไปในข้อนี้ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องครับ กอไก่ไม่ควรเติมน้ำมันหล่อลื่นลงไปผสมในน้ำมันเชื้อเพลิง ขอไข่ การเติมน้ำมันควรเติมในช่วงเวลากลางวัน คอควาย เราไม่สามารถเติมน้ำมันค่าออกเทน เก้าสิบห้า แทนออกเทน เก้าสิบเอ็ด ได้ งองู น้ำมันที่แพงคือน้ำมันที่แพงที่สุด และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ ไม่ควรเติมน้ำมันหล่อลื่นลงไปผสมในน้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องยนต์เบนซินกับเครื่องยนต์ดีเซลมีข้อแตกต่างกันอย่างไรครับ กอไก่มีระบบการสตาร์ทต่างกันขอไข่มีระบบการใช้น้ำระบายความร้อนต่างกันคอควายเครื่องยนต์เบนซินใช้หัวเทียนในการจุดระเบิดงองูมีระบบไฟต่างกันครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับเครื่องยนต์เบนซินใช้หัวเทียนในการจุดระเบิดนั่นเอง ในกรณีที่รถให้ใช้น้ำมันออกเทน เก้าสิบห้า เท่านั้นถ้าหากเราเติมน้ำมันค่าออกเทน เก้าสิบเอ็ด จะมีผลอย่างไรครับ กอไก่ใช้งานได้ตามปกติขอไข่เครื่องยนต์เกิดการสะดุดน็อกคอควายเครื่องยนต์พังทันทีหากใช้งานงองูไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับเครื่องยนต์เกิดการสะดุดหรือน็อกนั่นเอง ในกรณีที่เติมน้ำมันที่มีค่าออกเทนสูงกว่าในคู่มือการใช้จะมีผลอย่างไรครับ กอไก่เครื่องยนต์จะร้อนขึ้นกว่าเดิมขอไข่ไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆคอควายเครื่องยนต์สึกหรอกว่าปกติงองูรอบเครื่องยนต์สูงขึ้นกว่าปกติครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับไม่มีผลต่อการใช้งาน ในขณะที่ท่านเติมน้ำมันเชื้อเพลิงท่านควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ดับเครื่องยนต์ขอไข่ลงจากรถและเดินออกให้ไกลคอควายไม่ต้องทำอะไรเลยงองูติดเครื่องยนต์เอาไว้ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับดับเครื่องยนต์ การตรวจเช็ครอยรั่วซึมระบบเชื้อเพลิงท่านควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ใช้น้ำสบู่เช็ดหาคราบน้ำมันขอไข่ใช้ไฟฉายหรือไฟแช็กส่องดูถ้ามองไม่เห็นคอควายใช้จากการสังเกตและการดมกลิ่น งองูใช้มือหมุนท่อยางหาความบกพร่องนะครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับใช้จากการสังเกตและการดมกลิ่นนั่นเอง หากท่านใช้ก๊าซธรรมชาติ ซี เอ็น จี จะมีผลต่อเครื่องยนต์อย่างไรครับ กอไก่ ไม่มีผลต่อเครื่องยนต์ ขอไข่ เครื่องยนต์สึกหรอเร็วกว่าการใช้น้ำมัน คอควาย เครื่องยนต์จะเย็นกว่าปกติ หรืององู อายุการใช้งานหัวเทียนมากกว่าการใช้น้ำมันครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับ เครื่องยนต์จะสึกหรอเร็วกว่าการใช้น้ำมัน น้ำมันเบนซิน อี แปดห้า หมายความว่าอย่างไรครับ กอไก่ มีส่วนผสมของเมทานอล สิบห้า ส่วน ขอไข่ มีส่วนผสมของเอทานอล สิบห้า ส่วน คอควาย มีส่วนผสมของน้ำมัน สิบห้า ส่วน งองู มีส่วนผสมของเอทานอล แปดสิบห้า ส่วนนะครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อ งองูนะครับ มีส่วนผสมของเอทานอล แปดสิบห้า ส่วน น้ำมันเชื้อเพลิงในข้อใดมีการระเหยเร็วมากที่สุด กอไก่ น้ำมัน อี แปดห้า ขอไข่ น้ำมัน อี ยี่สิบ คอควาย น้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า งองู น้ำมัน เก้าสิบห้า ครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ น้ำมัน อี แปดห้า รถเครื่องยนต์ดีเซลหากมีสัญญาณเตือนในระบบกรองดักน้ำ ท่านควรทำอย่างไรครับ กอไก่ กรองอากาศตัน ขอไข่ เติมน้ำมันผิดประเภท คอควาย เติมน้ำมันปลอม หรืององู ในน้ำมันเชื้อเพลิงมีน้ำผสมอยู่ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ กรองอากาศตัน ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของน้ำมันเครื่องยนต์ กอไก่ ระบายความร้อน ขอไข่ ลองหรือคั่นหน้าผิวสัมผัส คอควาย สร้างความหนืด งองู ชำระสิ่งสกปรกเครื่องยนต์ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับ สร้างความหนืด การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยนต์ควรต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นส่วนใดของเครื่องยนต์ด้วย กอไก่ สายพานเครื่องยนต์ ขอไข่ หัวเทียน คอควาย กรองน้ำมันเชื้อเพลิง หรืององู กรองน้ำมันเครื่องครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององู กรองน้ำมันเครื่องนั่นเองครับ การตรวจเช็คระดับน้ำมันหล่อลื่นในเครื่องยนต์ตรวจเช็คที่อุปกรณ์ส่วนใดของเครื่องยนต์ครับ กอไก่ อ่างน้ำมันเครื่องขอไข่ฝาเติมน้ำมันเครื่องคอควายกล่องน้ำมันเครื่องหรืององูก้านวัดน้ำมันเครื่อง และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับก้านวัดน้ำมันเครื่องนั่นเอง ข้อใดคือวิธีการสังเกตรอยรั่วซึมของน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ กอไก่สังเกตที่พื้นที่รถจอดและตามรอยท่อหรือข้อต่อเครื่องยนต์ขอไข่สังเกตที่อาการเสียงดังของเครื่องยนต์คอควายสังเกตได้จากการดมกลิ่นน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ครับ หรืององูสังเกตจากความร้อนที่ขึ้นสูงของเครื่องยนต์ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับสังเกตที่พื้นที่รถจอดและตามรอยต่อหรือข้อต่อเครื่องยนต์ครับ หากลมยางล้อหน้าด้านซ้ายอ่อนเวลาขับรถจะมีผลอย่างไรครับ กอไก่ยางล้อหลังสึกหรอไม่สม่ำเสมอขอไข่รถกินน้ำมันน้อยกว่าปกติคอควายพวงมาลัยกินไปด้านขวางองูพวงมาลัยกินไปด้านซ้ายครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับพวงมาลัยกินไปด้านซ้าย ถ้าเดินลมยางอ่อนเกินไปจะมีผลกับยางอย่างไรครับ กอไก่ ดอกยางตรงกลางจะสึกเร็วกว่าปกติขอไข่การขับขี่จะแข็งกระด้าง คอควายทำให้ดอกยางทางด้านข้างทั้งสองสึกหรอ งองูทำให้กินน้ำมันน้อยลง และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับ ทำให้ดอกยางทางด้านข้างทั้งสองสึกหลอนั่นเอง ถ้าเติมลมยางแข็งเกินไปจะมีผลกับยางอย่างไรครับ กอไก่ดอกยางตรงกลางจะสึกหลอเร็วกว่าปกติขอไข่การขับขี่จะนุ่มนวลขึ้นคอควายทำให้กินน้ำมันเชื้อเพลิงงองูดอกยางด้านข้างจะสึกเร็วกว่าปกติครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับดอกยางตรงกลางจะสึกเร็วกว่าปกติ การตรวจสอบลมยางข้อใดถูกต้อง กอไก่ หนึ่ง เดือนต่อครั้ง ขอไข่ สอง เดือนต่อครั้ง คอควาย สาม เดือนต่อครั้ง งองู อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง การเติมลมยางข้อใดถูกต้อง กอไก่ เติมในขณะยางร้อนอยู่ ขอไข่ ควรเติมลมยางในขณะที่ยางยังเย็นอยู่ คอควาย ควรเติมลมยางให้แข็งมากๆ งองู ควรเติมลมยางให้อ่อนมากๆ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อ ขอไข่นะครับ ควรเติมลมยางในขณะที่ยางยังเย็นอยู่ โดยปกติแล้วการสลับยางควรสลับทุกระยะทางกี่กิโลเมตรครับ กอไก่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ขอไข่ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร คอควาย สามหมื่น กิโลเมตร หรืององู สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดดาวน์โหลด appication สอบใบขับขี่ Channel มาทดลองใช้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปสอบใบขับขี่กันด้วยนะครับ คุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมและทำข้อสอบผ่านได้ด้วย appication สอบใบขับขี่ Channel อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ